ครับผมก็ขออนุญาตทำหน้าที่ดำเนินรายการแทนพี่ปอเพราะว่าพี่ปอต้องทำหน้าที่วิทยากรนะครับ
ครับ
แต่พี่ปอนี่ก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในสายเลยนะครับ เพราะว่าเป็นผู้บุกเบิกนะครับ จากที่100 ปีเนี่ยซบเซาคนเริ่มลืมเลือน พี่ปอก็ฉุดขึ้นมาจนเป็นที่นิยมในปัจจุบันนะครับ ก็แยกแม่พิมพ์ต่างๆ ไว้มากมายนะครับ เป็นคนเรียกว่า ริเริ่มนะครับ บุคคลสำคัญในสายเลยนะครับ แล้วก็พี่ปอใช้เวลา 7 ปี ถึงจะเขียนหนังสือเล่มแรกขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการพิมพ์ปรับปรุงครั้งที่ 2 อีกเล่มหนึ่งนะครับ ครับผม วันนี้พี่ปอก็มาพูดให้ฟังนะครับว่าจุดสังเกตพระ100 ปีนะครับ ดูตรงไหนพิมพ์ทรงแยกยังไง พิมพ์นิยมนะครับ คือมีพิมพ์อะไรบ้างนะครับ พี่ปอก็จะเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยเชิญครับ
โอเค ขอบคุณครับ โอเค
ครับขอเชิญพี่เอกเลยนะครับ
เดี๋ยวเราพี่เอกสักครู่นึงครับระหว่างนี้เราคุยเล่นกันไปก่อน นี่ครับนี่คือถือว่าเป็นตำนาน อันดับที่2ของวงการพระเครื่อง เรียกว่าจักรพรรดิพระเครื่องเนี่ย ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าก็คือพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นะครับ สมเด็จวัดระฆัง100 ปีเนี่ยถือว่า ในปัจจุบันยอมรับกันแล้วว่าเป็นรุ่นที่2นะครับที่ เล่นหาได้ง่ายแล้วก็มีความเป็นมาตรฐานสูงพิธีการสร้างชัดเจนนะครับและพระเนี่ยเรายังหาเช่าได้ยังเอื้อมถึง นะครับ คราวนี้เรามาคุยว่าทำไม วันนี้มูลค่า พระรุ่น2เนี่ยสมเด็จวัดระฆัง100 ปีรุ่น2เนี่ยถึงได้มีมูลค่า สูงขึ้นมาได้นะครับ วันนี้เราอยากจะมาพูด ถึงคร่าวๆเสียงตบมือให้พี่เอกด้วยครับ
ครับ พี่เอกจรัญเป็นอีกหนึ่งในวิทยากรนะครับท่านเป็นกรรมการตัดสินโต๊ะวัดระฆังนะครับท่านมีความรู้มากเรื่องเกี่ยวกับการสร้างพระและธรรมชาติพระ ทุกรุ่นในสายอนุสรณ์นะครับ
โอเค นี่คือ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เสียนโต A บล็อกแรกนะครับ คำว่าบล็อกแรกที่นิยมที่สุดเนี่ย เสียนโตเนี่ยจะมีทั้งเต็มพิมพ์และไม่เต็มพิมพ์นะครับลักษณะก็จะคล้ายๆกับ108 ปี ที่น้องบอยกับอาจารย์ใหม่ได้เล่าให้เราฟังเมื่อกี้ครับว่า จุดสำคัญความเสน่ห์ของพุทธศิลป์เนี่ยก็คือเรื่องของพระทิพย์ เส้นผ้ารองนั่งตรงนี้แหละครับนี่คือจุดที่สำคัญที่สุด เพราะว่า ทำไมเศียรโต A เนี่ยถึงได้รับความนิยมมาก ถ้าดูจากพิมพ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ตำหนิมีรอบทั้งหมดเนี่ยตำหนิแม่พิมพ์ที่ใช้จดจำเนี่ยมีเกิน 20 จุด ที่เราใช้ดูนะครับ จุดสำคัญที่สุดสำหรับพระเต็มพิมพ์เนี่ย ก็คือเส้นผ้าทิพย์นี้ เพราะว่าเป็นจุดที่ตื้นที่สุดในแม่พิมพ์ จุดนี้ เป็นตัววัดมูลค่าที่สำคัญมาก นะครับ เส้นผ้าทิพย์เนี่ยต้องเต็ม ถ้าเส้นผ้าทิพย์เต็มปุ๊บเนี่ยเชื่อได้เลยว่าทุกจุดที่อยู่รอบๆองค์พระเนี่ย ขึ้นหมด ยิ่งผ้าทิพย์บางหายไปเท่าไหร่ จุดต่างๆก็จะหายตามไปด้วย เพราะฉะนั้นเส้นผ้าทิพย์นี่แหละคือจุดที่สำคัญที่สุด ยิ่งเห็นด้วยตาเปล่าชัดมากเท่าไหร่นะครับ ตีได้เลยนั่นคือพระเต็มพิมพ์เต็มฟอร์ม เพราะ จุดนี้คือจุดที่ตื้นที่สุด โอกาสที่จุดอื่นๆจะหายไปเมื่อเส้นนี้ จางไปด้วยเนี่ยก็จะมีสูง คือถ้าบล็อกสกปรกเนี่ยจุดนี้จะไม่เห็นเลย นะครับ มันบางมาก นะครับ นี่คือจุด อันนี้คือจุดต่างๆ ไอ้แม่พิมพ์เห็นไหมครับ ตำหนิแรกตรงนี้ตรงพระเศียรท่านเนี่ยจะมีเส้นครอบ เส้นครอบ ตรงนี้บางคนเรียกว่า เรียกตามพระประธานก็คือยิ้มรับฟ้า ก็คือเหมือนลักษณะเหมือนเป็นเส้นปากท่านนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เส้นซุ้ม ตรงนี้จดจำให้ดีนะครับ เพราะเดี๋ยวเศียรโตบล็อกบีเนี่ยก็จะมีจุดนี้เหมือนกัน นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดตินทิวเนื้อเกินใหญ่ๆเลย เป็นจุดทิวเนื้อเกินใหญ่ๆ เหมือนกันหมด นะครับ แล้วก็จุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากที่ผมอยากให้จดจำก็คือจุด ตรงซอกแขนนี้ จุดนี้แหละครับ อันนี้จะเป็นจุดที่ใช้แยกระหว่าง พระเศียรโต กับพิมพ์เส้นด้าย นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะวัดกันที่ เราจะทราบกันดีว่าพิมพ์เศียรโตเนี่ย จะมีรอยเว้า ใต้ฐานตรงจุดนี้นะครับ เป็นการบ่งบอกว่าพระพิมพ์เศียรโต A พิมพ์ เส้นด้ายลึกเส้นด้ายใหญ่เส้นด้ายเล็กตระกูลเส้นด้ายเนี่ยเป็นแม่พิมพ์เดียวกัน นะครับ แต่มันแตกต่างกันที่ความระดับความลึกเท่านั้นเอง เราถึงเรียกพิมพ์นี้ว่าเป็นเศียรโต A บล็อกแรก นั่นคือมีความลึกที่สุดนะครับ ถ้าสังเกตจุดตรงรอยเว้าตรงนี้เนี่ย มันไม่เว้าอย่างเดียวครับ มันจะมีเม็ดไข่ปลาซ่อนอยู่ด้วย ตรงนี้นะครับจะมีเม็ดไข่ปลาซ่อนอยู่ด้วยผมอยากให้จดจำ3จุดตรงนี้เอาไว้ เส้นทิวเส้นข้างนี้ นะครับกับจุดในซอกแขนนี้ แล้วก็เม็ดไข่ปลาที่อยู่ในรอยเว้านี้ นะครับถ้าเป็นเศียรโต A บล็อกแรก จะมีเม็ดไข่ปลา เป็นเม็ดชัด เนื้อเกินเม็ดไข่ปลาในเนื้อเกินนี้ก็จะชัด นะครับแล้วก็เส้นทิวเนี้ยก็จะเห็นชัดเหมือนกัน
แปลว่าถ้าไม่มีนี้เป็นเซได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ
คือถ้าเรานับ จากเส้นพระทิพย์ก่อน ถ้ามีเส้นพระทิพย์มีจุดนี้ จุดนี้ แล้วก็จุดนี้ อันนี้เป็นเศียรโต A บล็อกแรกแบบเต็มพิมพ์ นะครับนี่ก็คือแบบเต็มพิมพ์ก็สังเกต ให้ดูว่า จะมีเส้นพระทิพย์ทั้งหมด นะครับ จะมีเส้นพระทิพย์ทั้งหมดอันนี้คือแบบเต็มพิมพ์ ซึ่ง การที่มีเส้นพระทิพย์เนี่ยตรงนี้จะมีบ่งบอกถึงมูลค่าสูงพิมพ์นี้จะแพงโดดกว่าเพื่อนเลยนะครับพี่เอก
แพงครับแพงครับ
แพง หลัก แสนต้นถึงแสนกลาง นะครับ คือ ต้องมี200,000บวกลบอะสำหรับมูลค่าพิมพ์แบบนี้ครับ
ตอนนี้มูลค่าพิมพ์นี้เป็นหลักแสนถูกต้องไหมครับ
หลักแสนไปแล้ว
ครับ
หลักแสนแล้วครับหลักแสน
ครับหลักแสนไปแล้วแพงอยู่พิมพ์เดียวเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นตำหนิอีกด้านหนึ่ง นี่ผมขอข้ามไปข้อมูลพวกนี้เข้าไปดูในเว็บเซียนร้อยปีได้นะครับประเด็นที่ผมอยากจะพูดเนี่ยก็คือจุดตำหนิที่มันจะบ่งบอกระหว่างพิมพ์เส้นเศียรโต A เส้นด้ายลึก แล้วก็เส้นด้ายใหญ่ เพราะว่า ปัญหาที่ถกเถียงกันมาตลอดเนี่ยก็คือว่าเราแยกกันไม่ได้เราหาจุดจบไม่ได้ว่าเอ้ยอันไหนเส้นด้าย เป็นเศียรโตไม่เต็มพิมพ์หรืออันไหนเป็นเส้นด้ายลึก สองพิมพ์เนี้ยมันจะมีการคาบเกี่ยวกันอยู่ นะครับ นี่คือด้านหลัง ธรรมชาติ ด้านหลังธรรมชาติของเศียรโตเอสังเกตว่าจะเป็นรอยปาด เป็นแนวขวางมาแล้วก็จะเป็นรอยเหนอะ ก็คือลักษณะของการปาด พระออกงัดออกมามันก็จะเป็นรอยครูด เป็นรอยครูดแบบนี้เป็นรอยครูดในแนวขวางครับ นี่คือเศียรโตแบบไม่เต็มพิมพ์สังเกตไหมครับว่าอะไรหายไป เห็นไหมว่าอะไรหายไป เส้นพระทิพย์ บางลงแล้ว
ใช่ใช่
นะครับนี่คือก็คือแม่พิมพ์เริ่มตื้นขึ้นมาอีก นี่คือเป็นแบบไม่เต็มพิมพ์เศียรโตแบบไม่เต็มพิมพ์ เส้นพระทิพย์ก็หายไป นะครับ แต่จุดสำคัญในพิมพ์ก็ยังอยู่ เนื้อเกินตรงนี้ยังเห็นอยู่ จุดในซอกแขนตรงนี้ยังอยู่ จุดไข่ปลาในร่องนี้ยังอยู่ เหมือนกันหมด
พี่ปอครับมีนักเล่นบางคนเริ่มสับสนเอ๊ะมีบางคนเรียกว่าเสียนโตปลาย แต่ว่าในตำราคือเสียนโตเอไม่เต็มพิมพ์พี่ปอช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าคือสิ่งเดียวกันใช่ไหมครับ
นี่แหละครับในความหมายคือความหมายเดียวกัน เพราะว่าในแม่พิมพ์นี้มันมีทั้งแบบหนาแล้วก็แบบบางใช่ไหมครับพี่เอก แบบบางเนี่ยมันจะไปใกล้เคียงกับพิมพ์เส้นด้าย เพราะพิมพ์เส้นด้ายส่วนใหญ่ขอบเขาจะบาง เหมือนกัน อันนี้มันเสียพิมพ์เศียรโตเนี่ยมันจะมีจุด ที่บาง นะครับ เนี่ยจุดไข่ปลาตรงเนี้ย สำคัญมาก เพราะว่าจุดเนี่ยแล้วก็เส้นทิวเนี่ยเส้นทิวเนื้อเกินตรงขอบข้างเนี่ย ตรงเนี้ย สังเกตว่าถ้าเป็นเส้นด้ายเนี่ย จุดนี้จะไม่เห็นแล้ว จุดนี้จะไม่อยู่แล้วนี่คือสำหรับผมเนี่ยจุดนี้คือจุดแยกระหว่างเศียรโตกับเส้นด้าย จุดในซอกแขนเพราะบางองค์เนี่ย เห็นตำหนิหมดเลย ตำหนิอื่นไม่เห็นเลยแต่ว่าเห็นจุดนี้จุดเดียว ลองไล่ดูตำหนิรอบๆเดี๋ยวครับ มันจะมีตำหนิของเศียรโตอยู่ มันก็ยังมีความเป็นเศียรโตอยู่ อันนี้เป็นพิมพ์เศียรโตบี องค์นี้เป็นตัวอย่างองค์หนึ่งที่ชัดมากส่วนใหญ่พิมพ์เศียรโตดีเศียรโตบีเนี่ยพิมพ์พระจะตื้นขึ้นมานะครับ องค์นี้เป็นตัวอย่างหนึ่งทำให้เราเห็นว่าแม่พิมพ์ A กับแม่พิมพ์ B เนี่ย มันเป็นแม่พิมพ์ต้นแบบมาจาก องค์เดียวกัน นะครับเพราะว่า ยังมีเค้าลางของเนื้อเกินตรงนี้ให้เห็นอยู่ จะเป็นเนื้อเกินแบบเดียวกับเศียรโต A เลย นะครับตรงนี้ แต่ตื้นกว่า นะครับ แล้วจุดไข่ปลาเห็นไหมจุดไข่ปลาเศียรโต A เนี่ยเขาจะอยู่ระดับเดียวกับฐานชั้นบนแต่เศียรโต B เนี่ยจะขยับเยื่อลงมาหน่อย นี่เกิดจาก การถอดพิมพ์แล้วก็แต่งแม่พิมพ์ใหม่ นะครับถอดจากพิมพ์เดิมนั่นแหละแล้วก็แต่งแม่พิมพ์ใหม่มันทำให้พิมพ์เนี่ยผิดเพี้ยนไป นะครับ เห็นไหมครับนี่คือเศียรโต B เศียรโต B โอเค หลังก็เหมือนกันเศียรโต A เศียรโต B เห็นไหมครับลักษณะธรรมชาติหลังเหมือนกันเลยคือเป็นรอยปาดคู่ด้านข้าง แล้วก็เป็นรอยเหนอะ แบบเดียวกัน
ก็คือ อันนี้มันจะส่งผลผมมีคำถามนิดนึงครับก็คือทุกคนเวลาเล่นจะสังเกตด้านหลังว่าพวกเสียนโตในหลังจะเรียบถ้าเป็นเส้นด้ายมันจะหรือไข่ปลาเรือนจะมีรอยงัด
ครับ
แสดงว่าการงัด ธรรมชาติกับการงัดเสียนโตกับพวกเส้นด้ายไข่ปลาเรือนนี่งัดคนละแบบกันถูกไหมครับ
ใช่ครับมันเปรียบเทียบได้กับการสร้างพระเนี่ย เราก็มีช่างหลายคนลายมือพี่เอกก็เป็นอย่างหนึ่งลายมือผมอย่างหนึ่งลายมืออาจารย์ใหม่อย่างหนึ่ง ผมเนี่ยจุดนี้เป็นการบ่งบอกว่าเนี่ยคือฝีมือช่างคนเดียวกัน ส่วนคนที่งัดพระ จากด้านล่าง ขึ้นมานั่นก็เป็นอีกคนหนึ่ง ส่วนคนที่ปาดจากด้านนี้ก็ เป็นอีกคนหนึ่ง นี่คือลักษณะการทำพระ ที่แตกต่างกันมันเป็นลักษณะบ่งชี้ว่า กรรมวิธีการผลิตเนี่ย มันทำจากช่างหลายคนนะครับแต่สูตรเนื้ออะไรก็แบบเดียวกันจากที่เดียวกัน ครับ เห็นไหมครับลักษณะการปาดมาจาก ด้านข้างแล้วก็เป็นรอยเหนอะทำให้เห็นว่ามันมีรอยคูดงัดพระขึ้นมาแล้วตรงนี้ก็คือรอยเหนอะแบบที่อาจารย์หมายอธิบายเมื่อกี้ก็คือมันเป็นจุดที่มันติดอยู่กับพื้นแผ่นเรียบแล้วเนื้อมันยังหมาดอยู่มันถูกพลิกขึ้นมามันก็จะเกิดรอยกระชากรอยเหนอะขึ้นมานะครับ อันนี้คือเส้นด้ายลึก พิมพ์เส้นด้ายลึก นะครับ พิมพ์เส้นด้ายลึกเนี่ย เดี๋ยวกันนะฮะ เส้นด้ายลึก เห็นไหมครับระดับความตื้นของแม่พิมพ์ ตื้นขึ้นมาอีก ตื้นขึ้นมา ฐานที่เคยใหญ่ แบบเศียรโตเอก็เริ่มบางลง เริ่มบางลงนะครับเส้นด้ายลึกเนี่ย จะเห็นว่าหัวฐานทั้งสองข้างเนี่ยเขายังเท่ากันอยู่ ทั้งสองข้างเนี่ย ยังใกล้เคียงกันอยู่ นะครับตัวแม่พิมพ์เนี่ยยังใกล้เคียงอยู่แต่ว่า จุด ตรงเนี้ยจะไม่อยู่แล้ว นั่นคือระดับความตื้นของแม่พิมพ์มันตื้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นะครับเส้นฐานที่เคยหนาๆล่ำๆหน้าตักที่เคยเต็มเนี่ยก็จะค่อยๆแบบบางลง บางลง เห็นไหมครับเริ่มบางลง บางบล็อก บางบล็อก ฐานก็เชิดกระดก ขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ไม่ได้เกิดจากตัวบล็อกพิมพ์หรอกครับมันเกิดจากการตอนงัดพระออกจากพิมพ์มันไปฉีกเนื้อ มันเลยทำให้เป็นเส้นกระดก แต่แท้ก็คือเนี่ยหัวฐานทั้งสองข้างยังมีความใกล้เคียงกันอยู่ เห็นไหมฮะ แต่ว่าจุดเนี้ยหายไปแล้วสำหรับเส้นด้ายลึก เพราะนั้นจุดในซอกแขนตรงข้อศอกตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากที่แยกระหว่างเศียรโตเอกับเส้นด้ายลึกนะครับ อันนี้คือพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ เห็นไหมครับพระก็ตื้นขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ฐาน ข้างนี้ ยังใกล้เคียงเส้นด้ายลึกแต่ฝั่งนี้แทบจะหายไปแล้ว
ครับพี่ปอครับเนี่ยผมเจอนักเล่นหน้าใหม่เข้ามาเนี่ยจะถามกันมามากเส้นด้ายลึกกับเส้นด้ายใหญ่แยกยังไง
ครับ เส้นด้ายลึกกับเส้นด้ายใหญ่
ครับที่อยากให้ฟังพี่ปอตอนนี้เลยนะครับ
ก็ให้ดู อันนี้ อันนี้คือเส้นได้ลึกเห็นไหมครับให้จดจำนะครับ เส้นได้ลึกเนี่ย รอยเว้าตรงนี้ จะยังลึกอยู่บางองค์ก็จะเห็นเป็นเนื้อเกินบางๆก็คือไอ้เนื้อเกินของจุดนั่นแหละ ที่เป็นของเศียรโตอ่ะมันยังบางๆยังเห็นอยู่บ้างนะครับ แต่หัวฐานเนี่ย ยังเต็มทั้งคู่เส้นได้ลึกเนี่ย ยังเต็มทั้งคู่ นะครับให้จดจำภาพนะครับมิติความลึกของภาพนี้ไว้นะครับ และเห็นความต่างไหมฮะ เห็นความต่างของเส้นได้ใหญ่ไหมว่าพระ จะตื้นขึ้นตื้นจนบางทีเนี่ยพิมพ์มันขยื่นไปเลย เนี่ย หัวฐานจะแผ่วบางมาก จะเป็นเส้นเล็กเนี่ยคือที่มาของพิมพ์เส้นได้ พิมพ์เส้นได้ที่คนที่เป็นคนตั้งนี่คืออาจารย์ธีรยุทธ์นะครับที่แกเคยเขียนในหนังสือบางขุนพรหม09แกตั้งไว้ โดยภาพที่แกใช้เนี่ยจะเป็นพิมพ์เส้นได้ใหญ่ทั้งหมด ซึ่งทำให้เราสันนิษฐานได้ว่าที่แกตั้งพิมพ์เส้นได้เนี่ยเพราะว่าแกเห็นลักษณะฐานที่มันลีบเล็ก
ติดบางเป็นเส้นเล็กๆเหมือนเส้นได้
ใช่แกเรียกว่าเป็นเส้นได้เหมือนเป็นพิมพ์เส้นได้ของบางขุนพรหมที่เขาเรียกพิมพ์เส้นได้ก็คือฐานตรงนี้มันลีบเล็ก ฐานลีบเล็กแล้วสังเกตว่าลักษณะลำพระองค์และเกษียรเนี่ยก็จะตื้นขึ้นมา กว่าเส้นได้ลึกขึ้นมาอีกส่วน รอยเว้าตรงนี้ครับ สำหรับเส้นได้ใหญ่คือจุดเม็ดไข่ปลาหรือเนื้อเกินที่อยู่ตรงนี้ หายไปแล้วจะไม่เห็นเลย ก็จะเป็นแค่รอยเว้าตื้นๆเท่านั้นเอง เป็นรอย เว้าตื้นๆกว้างๆนะครับ นี่คือมันเป็นลักษณะของการถอดพิมพ์ที่ตื้นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยคือเส้นได้ใหญ่ นะครับข้างนี้บางทีอาจจะยังใหญ่อยู่แต่ให้ดูข้างนี้มันจะแผ่ว หัวฐานตรงนี้มันจะแผ่ว มันจะไม่เต็มเส้นนะครับ ข้างนี้บริเวณนี้มันจะตื้น ตื้น ตื้นกว่าเส้นได้ลึก อันนี้พอเห็นภาพไหมครับ เห็นไหมครับนี่ขนาดอันนี้คือเส้นได้ใหญ่ที่เต็มพิมพ์นี่เต็มพิมพ์นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเทไปข้างใดข้างหนึ่งนี่คือเต็มแล้วเนี่ยแต่ก็ยังมีความตื้นอยู่ นี่หัวฐานเต็มนะครับเนี่ยเต็มของเขาแล้วเนี่ย แต่ก็ตื้น ตื้นแล้วก็เล็ก อันนี้คือกดน้ำหนัก เทมาข้างนี้มากแล้วข้างเนี้ย เพราะว่าพระกดมือเนี่ยบางที การกด balance พระเนี่ยสองข้างไม่เท่ากัน กดข้างนี้จะลึกกว่า ข้างนี้ก็จะตื้นกว่า นะครับ อันนี้เส้นได้ลึก เห็นไหมครับ ให้ดูมิติความลึกตื้นของพระนะครับ จุดที่ทำให้เราเห็นชัดที่สุดก็คือเนี่ยแหละหัวฐานชั้นบนสุดเนี่ยแหละครับที่ทำให้เราเห็นชัดมากที่สุด โอเค อันนี้ก็ จบที่เรื่องของเนื้อผงนะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นคร่าวๆไม่แน่ใจว่าพอจะเข้าใจเห็นภาพ
เราต้องน่าจะต้องมีครั้งที่สองใช่ไหมครับ
ต้องมีครั้งที่สองครับ